แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกหรือ Agri-Map นับเป็นตัวช่วยสำคัญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาหลายพื้นที่ ดังเช่นพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.กว่า 1,265,306 ไร่ เมื่อกรมพัฒนาที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรดินพบว่า ในพื้นที่ 3 อำเภอในจังหวัดสระแก้ว คืออำเภออรัญญประเทศ อำเภอโคกสูง อำเภอตาพระยา มีพื้นที่ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกข้าวกว่าแสนไร่ จึงได้ดำเนินการวางแนวทางและแนะนำในการปรับเปลี่ยนพื้นที่จากข้าวเป็นการปลูกหญ้าเนเปีย และได้ร่วมมือกับกรมปศุสัตว์ในการจัดโครงการโคบาลบูรพาเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกร
จากแผนที่ Agri-Map เนี่ย3อำเภอเนี่ยฮะมีพื้นที่ไม่เหมาะสมในการปลูกข้าวเนี่ย หรือพื้นที่เอ็นเนี่ยประมาณ 100,000 ไร่ ครับดังนั้น สถานีพัฒนาที่ดินจึงได้นำข้อมูลเนี่ยเข้าไปหารือประชุมในคณะ กรรมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แบบเบ็ดเสร็จหรือ Single Command นะครับได้วิเคราะห์ ผลผลิต ผลตอบแทนรายได้ของข้าวแล้ว คณะกรรมการ Single Command เนี่ยได้วิเคราะห์แล้วผลตอบแทนข้าวไม่คุ้มค่าดังนั้นก็มาดูแผนที่ Agri-Map พืชไหนเหมาะสมนะฮะแล้วก็เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยก็เป็นพืชอาหารสัตว์คือหญ้าเนเปียนะครับทีนี้หญ้าเนเปียเนี่ยก็จะมีโอกาสทางด้านราคาด้านรายได้ที่สูงกว่าข้าว
ปศุสัตว์อำเภอเนี่ย ร่วมกับ พัฒนาที่ดินจังหวัดเนี่ยคัดเลือกเกษตรกร นะครับ ตามเป้าหมาย ที่เราจะดำเนินการโครงการ นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ของอำเภอโคกสูงนี้ก็มีอยู่ประมาณ900 กว่าราย นะครับ900 กว่าราย ซึ่ง 900 กว่ารายเนี่ย ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ ต้อง มีเอกสารสิทธิ์ในที่ทำกินอย่างสปก.น2 น3 แล้วก็โฉนด ทีนี้ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ต้องเป็นเกษตรกรที่ลงทะเบียนเป็นผู้ทำนากับสำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับ ซึ่งจะได้โค รายละ5ตัว แล้วก็ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ยรายละ5ไร่
นายสุดใจขาวสะอาด หนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าอาหารสัตว์ กลุ่มโคประณีต ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ที่ในอดีตเคยปลูกข้าว และประสบปัญหาผลผลิตไม่ได้ตามต้องการ ซ้ำร้ายหากปีใดเกิดภัยแล้งอย่างหนัก ผลผลิตก็จะเสียหายทั้งหมด หลังจากกรมพัฒนาที่ดินได้ลงตรวจพื้นที่ จึงแนะนำให้นายสุขใจและเกษตรกรในละแวกใกล้เคียง ปลูกหญ้าเนเปียทดแทนการปลูกข้าว เนื่องจากหญ้าเนเปียมีคุณสมบัติทนแล้งได้ดี ปลูกง่าย และเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูง เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งก็ทำให้ในวันนี้เกษตรกรมีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทางเกษตรกรได้รวมตัวกัน แล้วก็ได้เข้าร่วมกับโครงการโคปานีตก็เห็นว่าพื้นที่นี่สามารถ ปลูกหญ้าและเลี้ยงโคได้ ดีและให้ผล ตอบแทนและเป็นผลดีกว่าการที่ว่าเกษตรกร ทำนาอยู่เหมือนเดิมโดยที่ว่าถึงจะมีปัญหาภัยแล้งแต่ว่าก็สามารถ เลี้ยงโคได้ปลูกหญ้าที่ว่าเป็นอาหารพืชได้อย่างเช่นหญ้าเนเปีย ที่มีความทนต่อสภาพแล้งสูง และก็ยังสามารถให้ผลผลิตให้กับ โคได้ในระดับที่ดีเท่าที่ควร ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือว่า เกษตรกรได้มีกิจกรรม โดยที่ว่าไม่ต้องรอผลผลิตจากการทำนาอย่างเดียวปลูกมันอย่างเดียว เกษตรกรก็มีความหวังที่ว่า เกษตรกรจะได้อยู่ได้โดยใช้โคเนี่ยเป็นผลผลิตและผลตอบแทนในระยะที่เรามีความหวังจริงๆไม่ใช่ว่าปลูกข้าวโดยว่ารอฟ้ารอฝนโดยที่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะได้เท่าไหร่ความหวังมีมากขึ้น มีแรงใจมากขึ้นมีจิตใจที่ดีขึ้นนะมีความหวังที่มากขึ้นกว่าทำนาเหมือนเดิมทำนาแต่เก่าดีกว่าเก่ามากครับ
อย่างไรก็ตามในปี 2560 นี้ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเริ่มดำเนินการปรับเปลี่ยนและตั้งเป้า ให้จังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดนำร่อง เพื่อยกให้เป็นเมืองแห่งปศุสัตว์ โคบาลบูรพา เนื่องจากมีที่ตั้งและลักษณะพื้นที่อำนวย โดยมีการส่งเสริมให้มีการปลูกหญ้าเนเปีย และเลี้ยงปศุสัตว์ เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร